ด้วงเป็นห่วงแม่นะ อืมรักแม่เป็นห่วงแม่แม่ไม่สบายแม่เป็นโควิด เจ้าด้วงก็ไม่ห่างแม่เลยโอ้โถโถ แบบปวดหัวแบบหัวจะระเบิดไม่ได้นอนเลยอะเมื่อคืน ไอจนแบบไอจนอ้วก ทรมานเหลือเกิน โอ้ด้วงก็ไม่ห่างเลยด้วงอยู่กับแม่ตลอดเลย จะติดไข้จากแม่แม่ลูก อืมด้วง น่าสงสาร ยาสารพัดยาเลย
ฮะ
ว่ายาสารพัดยาที่จะต้องกิน
ลองไว้ให้หมอตรวจนะ
มันก็เหมือนกันแหละถึงไปหาหมอมันก็เขาไม่ได้ให้นอนหรอกโรงพยาบาลเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรแทรกซ้อนทีละลูก
ก็ลองให้เขาตรวจก่อนไหม มันจะเสียเบี้ยไหม
<coughs> เสียแล้วเพราะว่าแม่ไม่ได้ย้ายสิทธิ์การรักษาทีอะ สิทธิ์อยู่ปัตตานีเนอะ นี่มารักษาที่ตูนมันก็ต้องเสียอยู่แล้ว
เอ้าแล้วถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมา
อืมเองก็ดูแลหมาแมวต่อไปเลย
นะ จะไปก็รีบไปไม่ต้องลีลาอยู่
กินยานี้ก่อนแหละลูก อืมดูไอ้ด้วงมันห่วงแม่เนอะ